สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานน้ำหลวงอาบศพนายถวัลย์ ดัชนี เวลา 15:03 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาหนึ่งวัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนายถวัลย์ ดัชนี ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคตับวาย เมื่อวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2557 สิริอายุได้ 75 ปี ในโอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาหลวง พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พวงมาลาของส่วนพระองค์ และพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์ นายถวัลย์ ดัชนีเกิดเมื่อวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2482 ที่จังหวัดเชียงราย เป็นบุตรของนายศรีและนางบัวคำ พรหมสา จบการศึกษาครูประถมการช่างโรงเรียนเพาะช่าง เป็นนักเรียนเพาะช่างดีเด่น วาดภาพวัดเบญจมบพิตรที่ได้รับเลือกให้จัดแสดงในหอศิลปะแห่งชาติประเทศญี่ปุ่น นายถวัลย์ ดัชนีได้รับปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมจากคณะจิตรกรรมประติมากรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรสอนโดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีจบปริญญาโททางด้านจิตรกรรมฝาผนังอนุสาวรีย์ผังเมืองและปริญญาเอกสาขาอภิปรัชญาและสุนทรียศาสตร์ ที่ราชวิทยาลัยศิลปะแห่งชาติอัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์โดยระหว่างที่ศึกษาอยู่มีผลงานทางด้านศิลปะอย่างโดดเด่นเป็นที่นิยมของสากลได้รับเชิญเป็นผู้บรรยายในการประชุมสัมมนาทางศิลปะระดับนานาชาติอยู่เสมอ นายถวัลย์ ดัชนีสร้างสรรค์ศิลปะมาตลอดระยะเวลากว่า 50 ปี โดยมีผลงานจัดแสดงถาวรอยู่ในพิพิธภัณฑ์และสถานที่สำคัญอาทิออสเตรีย สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และเยอรมนี เป็นผู้ออกแบบตราพระราชลัญจกรตำหนักแกรนซันสหราชอาณาจักร เขียนภาพประดับปราสาทครอทท็อปเยอรมนี ออกแบบตราสารปราสาทซอนเนนพลัสเมืองซูริกสวิตเซอร์แลนด์ เป็นอาจารย์สอนศิลปะในพำนักประเทศญี่ปุ่น ออสเตรเลีย ทิเบต และเยอรมนี มีผลงานตีพิมพ์ในต่างประเทศทั้งภาษาฝรั่งเศส เยอรมัน และอังกฤษ เป็นผู้ออกแบบทำตุงทองคำขนาดเท่าพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 5 ธันวาคม 2541 นายถวัลย์ ดัชนีเป็นผู้ศึกษาหลักธรรมในพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งและยังบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม อาทิจัดตั้งหอศิลปะหรือบ้านดำเพื่อเป็นสถานศึกษาด้านศิลปะและวัฒนธรรมที่จังหวัดเชียงราย จะตั้งมูลนิธิถวัลย์ ดัชนีเพื่อสนับสนุนการศึกษาและให้ทุนการศึกษาแก่ศิลปินทั่วโลก นายถวัลย์ ดัชนีได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากกระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมเมื่อปีพุทธศักราช 2544 ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางมาร์กาเร็ต ฟันเดอร์ฮุปมีบุตรหนึ่งคนคือนายดอยทิเบต ดัชนี